เป็นประเด็นข่าวลือครับใน TikTok ที่ก็ได้ว่าโอ้โห พูดกันหนาหูมากกับเรื่องของ Jenna ครับแฮกเกอร์ชื่อดังนะคุณผู้ชมที่มีหน้าตาครับใส่เป็นหน้าอนิเมะ sprite แต่งตัวเป็นผู้หญิงขาใหญ่ เดินกระเพกไปแฮกชาวบ้านครับคุณผู้ชมมีเต็มเลยใน TikTok ซึ่งเรื่องนี้คือข่าวลือเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับหลายเวอร์ชันแต่ว่าช่องที่ดังสุดเนี่ยคือช่องอย่าง Jenna Dead ที่คนติดตามครับเกือบ 500,000 นะตอนนี้ มีการทำคลิปหลายคลิปครับที่โชว์ว่า Jenna เนี่ยเป็นแฮกเกอร์ คือแฮกหลายแบบมากแปลงงมแปลงร่างผลักคนอื่นบินได้โอ้โหสารพัดอย่าง คือถ้าใครดูก็เชื่อครับว่าโหมันแฮกจริงๆแหละ อีกทั้งช่องนี้ครับมีการปล่อยข่าวเลยนะครับว่า Jenna เนี่ย จะมาแฮกนะครับผู้หญิงทุกคนนะครับในวันที่ 7 และวันที่ 8 กุมภาพันธ์ โดยทำการเปลี่ยนนะครับตัวของผู้หญิงทุกคนเนี่ยให้เป็นผู้ชายครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะสามารถทำการเรียกว่าไปเป็น online dater จีบทุกคนนะทำให้ทุกคนเนี่ยถูกแบนได้ โอ้โหแผนซับซ้อนมาก โคตรซับซ้อนเลย คือเราพิมพ์ Jenna ไปอะครับเราจะเจอช่องได้เด่นมาเลยเพราะช่องเนี้ยคนติดตามสูงมาก สูงเป็นแสนเลยนะคุณผู้ชมคือไม่แปลกใจที่มันจะขึ้นนะ ซึ่งเรื่องของ Jenna เนี่ยครับคือมีคนมาบอกผมเยอะมากทางคลิป spoil นะคุณผู้ชม ของเรื่อง The Oder หลายคนถามว่าเฮ้ยพี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลิป spoil พี่อะ ก็ประเด็นเลยคือ Jenna เนี่ยครับมันเป็นตัวละครมาจาก The Oder ที่ผม spoil มานั่นแหละ หรือถ้าใครที่จะหาต้นฉบับนะครับอยู่ที่ช่องอย่าง NK นะครับกับช่อง Zero Fix นะคุณผู้ชมไม่แน่ใจอ่านชื่อผิดป่ะนะคือหลายคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมมันถึงมาเกี่ยวข้องกันได้เพราะประเด็นเลยคือ Jenna ครับมันเป็นตัวละครจาก The Oder ซึ่ง The Oder นะครับเป็นเรื่องของ Online Dating ที่เป็นเผยว่าอะไรอะ มาตามหาแฟนตามหาพวกนี้แล้วก็เป็นเหมือนผีอะคุณผู้ชม ในเรื่องนะครับเราถือว่าเป็นผีนะครับไม่ใช่แฮกเกอร์ แต่ทางด้านของช่อง Jenna Dead โอ้โหโชว์พินิหารซะนึกว่า Block Watch เวอร์ชันภาคต่อ คนละเรื่องเลยไม่ได้เกี่ยวกับ Jenna เลย Jenna แปลงร่างในทางด้านของ The Oder Jenna แปลงร่างในด้านของ Jenna Dead ไอ้ห่าคนนึกว่าแม่งผีหัวขาด <laughs> คนละเรื่องเลยอะไม่ได้เกี่ยวกันเลยอะคุณผู้ชมและมันเป็นทางด้านของผู้ว่าแขว่าอะ Ultimate Core GUI หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดไอ้ที่มันเป็นแขว่าเป็น Hack Export แบบเล่นเอาฮาครับคุณผู้ชม นั่นแหละครับคือโห ทำเป็นตุเป็นตะเลยประเด็นอะ คือมันเหมือนมีคนผลักข่าวเงินนี้กันเยอะมากครับซึ่งทางซีโร่เนี่ย คือผมพยายามหา Twitter นะครับของเขาแต่ว่า ไม่มี มีแค่ TikTok ที่ เหมือนจะตามกระแสครับคือเขาเนี่ยไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ย เล่นได้ปกติ คือตัวเขาก็มี account ตัวเองอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนว่ากระแสมันดีนะไอ้พวกนี้ก็ดูไปว่ามันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมซึ่งนะครับว่า account ที่เป็นตัวคอน Jenna เนี่ยมันมีจริงๆนะคุณผู้ชมมีชื่อว่า AGirlJennifer ซึ่งมันเคยเขาครับตัวแสดงเนี่ยครับในหน้าของ The Oder ถ้าใครที่ดู The Oder ภาคแรกอะจะเห็นว่า มันจะมีฉากใน Mocap Dancing ที่มันมีโชว์ชื่อครับว่า เป็นชื่อ AGirlJennifer ซึ่งคือตัวละครตัวนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชม และด้วยความที่ว่ากระแส Jenna ครับมันดังมากคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ย ผมเปิดไปครับทางด้านของ Account AGirlJennifer นะครับผมเห็นเป็นรูปเนี่ย เป็นรูปไม่โหลด ไงที่มันฮาคือ Account เนี่ยเป็น Account ของตัวจริงนะครับที่มีเพื่อนเป็นซีโร่นะ ในที่ฮากว่านั้นคือคนที่ตั้งชื่อ Jenna ครับแล้วก็แต่งตัวเป็น Jenna เนี่ย เป็นโลโก้นี้หมดเลย คือเหมือนเป็นการปิดครับรูปการแต่งตัวให้คุณเห็นว่าเฮ้ยไม่มีจริง คือตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเหมือนโดนแบนนะจริงไม่ใช่มันเป็นแค่เหมือนไม่อัปโหลดภาพให้ดูอะเหมือนมองว่าไอตัวละครตัวเนี้ย เป็นตัวละครที่ไม่โอเคแล้ว ทำการ delete ภาพหมดเลยคุณผู้ชมโดย Roblox ใครก็ตามที่แต่งไปเหมือน Jenna เนี่ยจะเป็นโลโก้แบบนี้คุณผู้ชม โอ้โหผมเห็นแล้วผมรู้สึกแบบอะไรวะเนี่ยคือ ประเด็นเนี้ยมันดังมากนะครับแล้วมันวุ่นวายมากจนทางด้านของ Roblox เนี่ยถึงขั้นต้องทำการปิดนะครับคนที่แต่งตัวเป็น Jenna คือยังไม่ได้แบนนะแต่ว่าเหมือนจะเป็นการ ปิดเนื้อหาครับที่คนเสมือนแต่งแบบ Jenna คุณผู้ชม เพื่อกันกระแสดราม่าครับหรือกันกระแสที่เรียกว่าเป็นความวุ่นวาย เพราะเรื่องนี้มันพูดกันเยอะมากคุณผู้ชมพูดกันโอ้โห เจอที่ไหนก็มีคนพูดอ่ะเฮ้ย Jenna มาแล้ววันนะ Jenna เล่นตอนนี้เดี๋ยวเจอ Jenna นะ เต็มเลยคุณผู้ชมพูดกันเยอะมากกับเรื่องผี Jenna เนี่ย แหมคือก็อยากรู้จริงว่าช่องซีโร่กับทางด้านของ account ใหญ่ AGirlJennifer นะครับจะโอเคไหมกับเรื่องนี้ เพราะเอาจริงๆนะผมมองว่ามันหนักมากนะครับการที่โดนหาว่าเป็นแฮกเกอร์ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย ตัวละครเนี้ยไม่ได้มีเกี่ยวกับแฮกเกอร์เลย โดนกล่าวหาเป็นแฮกเกอร์โดนแต่ว่าจนกระทั่ง Roblox เนี่ยมันถึงขั้นที่ว่าต้องทำการปิดนะครับคนที่แต่งตัวเหมือน คือ กระแสดังมากไอ้คลิปอธิบายเรื่องนี้ผมไปพูดใน TikTok นะครับเป็นคลิปสั้นๆบอกว่า Jenna ก็แค่ตัวละคร The Oder เป็นตัวละคร Undating ไม่ได้เกี่ยวกับแฮกเกอร์แต่คนก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่อะเพราะว่าคือคลิปมันก็โชว์เยอะนะคือต้องเข้าใจว่า TikTok อะครับแค่คุณบอกว่าโลกแตกเชื่อแล้ว <laughs> เชื่อง่ายมากไม่ต้องทำอะไรมากแต่ต่อภาพเขียนโลกแตกจบคนวิ่งงอดว่อนโอ้โหทั่วเมืองอะ ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่ คือ TikTok คุณผู้ชมผมแนะนำครับว่าต้องเสพดีๆเพราะ บางเรื่องอะคุณผู้ชมคุณเสพไปแล้วคุณ ไม่หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือหาความจริงอะมันจะทำให้คุณดูแบบ ดูมั่วคุณผู้ชม ดูเป็นคนงมงายอ่ะคือ TikTok เนี้ยผมเห็นหลายครั้งมากเลยหลายคนเนี่ย จะชอบแซวว่า TikTok อ่ะความเห็น TikTok มันจะไม่นับ เพราะมันเวอร์จริงๆแล้วมันก็ ไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่หรือบางทีมันก็โกหกเกินอ่ะคุณผู้ชมอย่างเช่นบางข่าว ไอ้เรื่องไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ข่าวแบบ Roblox แจก Robux ฟรีอย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นไงไม่มีแจก ไอ้คนง้อก็เก้อสิครับคุณผู้ชมไอ้คนแชร์ก็หน้าแตก คือเป็นบ่อยมากกับ TikTok คือผมแนะนำหลายคนที่เสพ TikTok นะครับว่าเสพนะครับ อย่าจริงจังกับมันมาก ทำเพื่อความบันเทิง อย่าไปเสพจริงจังว่าเฮ้ย ไอ้นี่เป็นจริงนะไอ้นี่เป็นจริงนะอย่านะคุณผู้ชมผมแนะนำว่าอย่า คือไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้าจะเชื่อเนี่ยพิจารณาด้วยว่ามันเป็นจริงไหมหรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่าเห็นจาก TikTok ครั้งเดียวเชื่อนะคุณผู้ชมเพราะ ไม่งั้นเนี่ยครับคุณจะกลายเป็นหรือว่าเป็นเหยื่อของการโปรโมทช่อง คือผมเชื่อว่าการทำคลิปแบบพวกข่าวปลอมข่าวลือพวกนี้ มันเป็นการสร้างกระแสที่ดีมากนะใน TikTok เพราะคนติดตามเยอะทุกครั้งเลยนะครับอย่างเช่นช่อง Jenna Dead เนี่ยที่มาโชว์ว่า Jenna เนี่ยกลับมาแล้ว Jenna เป็นทางด้านของแฮกเกอร์อย่างเงี้ยคือมันดังมากนะครับจนช่องเนี่ยจะ500,000แล้ว นั่นแหละประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมที่หลายคนนะครับควรจะ พึงระวังไว้ใน TikTok ไม่ใช่ว่า TikTok มันไม่ดีนะครับแต่ TikTok เนี่ยบางทีอะ หลายอย่างอะมันไม่ค่อยโอเค คือถ้าคุณดูเพื่อความบันเทิงโอเคผ่านไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณดูจริงจังเพื่อหาข่าวครับผมแนะนำครับไปหาทาง YouTube เพิ่มเติมหรือ หาจากโซเชียลเพิ่มเติมดีกว่าดู TikTok ทีเดียวก็เชื่อคุณผู้ชมเพราะมันเชื่อยาก มันเชื่อยากมาก นะผมพูดเลยเรื่องนี้ฝากเตือนนะครับเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของกระบอกล่มไปแล้วก็มีบอกว่าอ้างว่าแจกบัคฟรีคนเชื่อตุตะเลยผมต้องมานั่งเคลียร์ ซึ่งคนเชื่อเนี่ยคือผมไม่เคลียร์ให้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเห็นแล้วโอ้โหถ้ามันไม่เคลียร์เนี่ยมึงแชร์กันเต็มแน่เลยต้องเคลียร์ เคลียร์ทุกครั้งเลยเวลามันมีข่าวเนี่ย TikTok คือเอาจริงนะคนที่เหนื่อยไม่ใช่ทางด้านของพวกที่แชร์ข่าวกับแต่ว่าไอ้คนที่มันนั่งเคลียร์เนี่ยที่เหนื่อย ต้องนั่งอธิบายว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วอธิบายไปไม่เชื่ออีกโอ้โหทำไงอะทีเนี้ย ช่วยไม่ได้ นะคุณผู้ชมฝากเตือนนะครับเรื่องของประเด็นนี้ที่มันไม่ได้มีจริงนะคุณผู้ชมกับผี Jenna แฮกเกอร์วะเนี่ย Jenna ครับเป็นแค่ตัวละครใน Roblox เฉยๆที่ เป็นตัวสมมุติ ไอ้เขา AGirlJennifer เนี่ยมีจริงแต่ว่าไม่ใช่แฮกเกอร์ครับคุณผู้ชมจำไว้นะครับกับเรื่องนี้อย่าไปเชื่อทุกอย่างที่คุณเห็นนะครับใน TikTok ตอนเนี้ยเอาจริงเลยผมสงสารมากครับ AGirlJennifer เพราะว่า เป็นเขาตัวดังจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็หลายคนรับมือเป็นแฮกเกอร์ครับจน Roblox บล็อกหน้าไปแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือ ก็ไม่ได้ on คือสภาพไม่ต่างจาก Star Creator ครับที่เล่นเกมปุ๊บคนตามอ่ะคุณผู้ชมเชื่อเถอะนะตอนเนี้ย สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปเป็นนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ